สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กนะคะ จังหวัดสิงห์บุรี จะเป็นขาเข้ากรุงเทพนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเที่ยวได้นะคะ ที่นี่เด็กๆชอบมากค่ะ เพราะว่าจะเอาเศษเหล็กนะคะ มาทำเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆอะค่ะ ตัวใหญ่มากแล้วก็มีหุ่นยนต์ที่เป็นตัวละครเยอะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีหุ่นเหล็กตัวละครอะไรบ้างค่ะ
เข้ามาเราต้องซื้อบัตรเข้าก่อนนะคะ ผู้ใหญ่ หกสิบ เด็ก สามสิบ ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับหุ่นยนต์ตัวใหญ่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรอะค่ะ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องหุ่นยนต์เท่าไหร่ ด้านขวามือนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ถัดมาก็จะเป็นรถบัสค่ะเมื่อเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับหุ่นยนต์ที่ตั้งอยู่เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะคะ เด็กๆเขาจะชอบมากค่ะที่นี่
บับเบิลบีตัวเล็ก น่ารักมาก
นี่เป็นบับเบิลบีตัวเล็กนะคะ น้องโมจิขอเซลฟี่ก่อนเลย ตัวนี้เป็นรถชอปเปอร์ เหล็กที่นี่นะคะ เขาจะทำด้วย เอ่อ เหมือนเศษเหล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวก
นี่เป็นเอเลี่ยนนะคะ
พวกน็อต พวกจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอเลี่ยนมาทาพีเตอร์
คือเหล็กทุกอย่างอะที่ ที่ทำได้อะค่ะ เขาก็จะเอามาประกอบ คือไม่ได้ประกอบแบบมั่วๆนะคะ คือประกอบดีมากและสวยและเป๊ะมากเลยค่ะ ทุกคนต้องเข้ามาเที่ยวแล้วมาลองจับดูอะค่ะ อันนี้เป็นเค้กนะคะทุกคนเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ เขาทำได้เนียนมากอะค่ะ เหมือนของจริงมาก มีหัวเทียนด้วยนะคะ มีน็อต เหมือนของจริงมากอะ แต่เป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็จะเจอกับ นี่ค่ะ หุ่นยนต์ตัวนี้เลย ตั้งอยู่ข้างหน้าเลย เรียกตัวอะไรไม่รู้ อันนี้เหมือนเป็นบัลลังก์ของเอเลี่ยนปะคะ น่าจะใช่
น้องโมจิเป็นตัวอะไรคะ
จากอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัวฮักนะคะ ยักษ์ตัวเขียว นี่เหมือนเป็น เป็นน็อตนะคะ ตัวเล็กๆเล็กๆ เขามาประกอบกันได้เป็นตัวฮักตัวใหญ่อะค่ะ เป็นน็อตที่ตัวเล็กมากอะ คือเจ๋งจริง เดี๋ยวเราเดินตามน้องโมจิขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่โล่งๆเลยค่ะ แต่จะร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าเราขับผ่านมาทางอ่างทองนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าหุ่นยนต์เนี่ยตั้งอยู่เด่นข้างๆทางเลยค่ะ คือตัวใหญ่มาก สูงน่าจะมี สิบ เมตรได้ค่ะ นี่ บับเบิลบี ฮัลโหล ตัวนี้ชื่อตัวอะไรจำไม่ได้ค่ะ แต่อยู่ในเรื่อง Transformer นี่แหละค่ะ
ตอนนี้ Auizaa มาอยู่ใต้ขาของบับเบิลบีนะคะ คือนางตัวใหญ่มากค่ะ เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในเรื่อง Transformer จริงๆอะค่ะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ หกสิบ นะคะ เด็ก สามสิบ ค่ะ ผู้ใหญ่ หกสิบ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นโซนด้านนอกแต่จะร้อนมากนะคะ นี่บับเบิลบี เราเป็นแฟนคลับบับเบิลบีอยู่ ตัวใหญ่มาก ตัวเอ้า รวมๆก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านหุ่นเหล็ก ขาเข้ากรุงเทพนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ สำหรับทริปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามนะคะ